Ladies and gentlemen, yo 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 ตอนนี้เชิญพวกคุณมาพบกับบ่าวสองเล X จอนินและลำซัมเอ็นชุนเวเนน the motherfucking house East Coast baby East Coast baby. Flow กูสับขาแล้วก็เล่นกล ไอ้ที่มึงดูดมาทำให้มึงเท่ลง มึงไม่ต้องโทรมาทำไมมีเคโดมสะกดจิตพวกมึงไล่กะเวทมนต์กูบอกไปแล้วไอ้สัตว์จะให้มาเห็นนม แล้วใครที่บอกว่ารักกูรักแม่งแน่นอน กูแว้นมอเตอร์ไซค์แข่งกับ10 ล้อ แต่กูไม่ตายง่ายๆไอ้สัตว์เพราะกูมีเวทมนต์
ใช่ ถ้ากูมากับชุนเหมือนกูมีเวทมนต์สร้อยที่พวกกูใส่เขาเรียกว่าเดดโร กูแรปแบบเพื่อชีวิตไม่ต้องมาเย็ดโชว์ไอชุนมันบอกให้เฟกโอเคกู let's go กูลั่นยิ่งกว่าพี่เสกมึงร้องว่าเย็ดโด ไอชุนมันบอกว่ากูจะเป็นเม็ดโต โอกาสที่เข้ามาหาแน่นอนกูโอเค ถ้าลั่นกันมาอย่างนี้กูไม่มี say no อยู่แล้วเพราะตอนนี้ไม่มีแมวอยู่ชิบหายบ้านเมืองแม่งบูดแล้ว
ไอ้เหี้ยประจุกแม่งเดินสะดุดโพเดียมกูว่ามึงหลุดแล้ว
สติไม่มีมีแต่สตังค์ยัดแม่มึงสุดจริง
เขาลือว่าไทยนะยิงกันเองพวกมึงก็ยังไม่จุดยิง
ถ้ามึงจะมาบ้านกูกูบอกได้เลยว่า say no
ไอ้มึงเลือกตั้งใหม่อีกกี่รอบพวกกูก็ say no วันๆพวกมึงมีแต่จะเคียนทำให้คนเตี้ยลงระวังดูกูสะกดเพราะว่าในแรปพวกกูมีเวทมนต์เย่พวกกูสับขาแล้วก็เล่นกล ไอ้ที่มึงดูดมาทำไมมึงเท่ลง มึงไม่ต้องโทรมาทำไมมีเคโดมสะกดจิตพวกมึงไล่ก็เวทมนต์กูบอกไปแล้วไอ้สัตว์อย่าให้มาเห็นนม แล้วใครที่บอกว่ารักกูรักไม่แน่นอน กูแว้นมอเตอร์ไซค์แข่งกับ10 ล้อ แต่กูไม่ตายง่ายๆไอ้สัตว์เพราะกูมีเวทมนต์
Flow กูมาแบบใสๆแต่ว่าไสยศาสตร์ คนอื่นเข้ามากันสายหล่อแต่กูแม่งสายประหลาด flow กูไหลสะบัด flow กันแบบหลายขนาด เหมือนกับเพื่อนกูที่ลีดกีตาร์กันจนเกือบสายจะขาด flow พวกกูแพร่ระบาดไกลไปยังหลายจังหวัด flow ใส่จนพวกมึงติดใจกูแบบหลายระดับ flow แบบหลายตำรับทำมึงไงขึ้นมาอย่าโดนพวกกูแม่ง flow ชิบหายเพราะโดนไปหลายกษัตริย์
กูดังไปสามจังหวัด punchline จนพวกมึงหลังจะหัก เห็นแค่เงินทำพวกมึงอะหังสะบัดจบไม่ค่อยต่างจากถังขยะพวกมึงอะพวกกูมากันสี่คนมึงรู้จักเปล่าไอสัตว์แบบว่าสามกษัตริย์ขังกันจัดโดนกูถุยน้ำลายใส่หน้ามึงแบบว่าหยามกันจัด ถ้ามึงยังปากหมาเดี๋ยวกูจะสั่งให้หมาไปกัด อย่าทะลึ่งในโทรศัพท์กูมีเบอร์ประหลัด เอาไปคุยประวัติแล้วเดี๋ยวจะจับไปให้หมดเลย
Yeah กูว่าลำซ้ำ sound check one two sound พวกกูคุณภาพจะมึงนั่งฟัง ให้เวลาพวกมึงอีก5 วัน ถ้ายังซาพี่บอกว่ากูจะฆ่ามันนะ ลั่นปังแสบมึงหน้าพังปังลูกกระสุนไปตกที่บ้านมึงเอาซะบ้านพังเดี๋ยวกูจับมึงตรวจเยี่ยวแบบข้าราชการสัตว์กูท่านอาจารย์และกินตัวมึงเหม็นเปรี้ยวชิบหายเดี๋ยวกูลั่นกระบาลสัตว์คุย
กูสับขาแล้วก็เล่นกล ไอ้ที่มึงดูดมาทำไมมึงเท่ลง มึงไม่ต้องโทรมาทำไมมีเคโดนสะกดจิตพวกมึงไล่กะเวทมนต์กูบอกไปเลยไอ้สัตว์จะให้มาเห็นนม แต่ใครที่บอกว่ารักกูรักไม่แน่นอน กูแว้นมอเตอร์ไซค์แข่งกับ10 ล้อ แต่กูไม่ตายง่ายๆไอ้สัตว์เพราะกูมีเวทมนต์
แบบหลายตำรับทำมึงไงขึ้นมาอย่าโดนพวกกูแม่งโฟชิบหายเพราะโดนไปหลายกษัตริย์
โย่โฟกูดังไปสามจังหวัด punchline จนพวกมึงหลังจะหัก เห็นแค่เงินทำพวกมึงอะหางสะบัดโยไม่ค่อยต่างจากถังขยะพวกมึงอะพวกกูมากันสี่คนมึงรู้จักเปล่าไอสัตว์แบบว่าสามกษัตริย์ขังกันจัดโดนกูถุยน้ำลายใส่หน้ามึงแบบว่าหยามกันจัด ถ้ามึงยังปากหมาเดี๋ยวกูจะสั่งให้หมาไปกัด อย่าทะลึ่งในโทรศัพท์กูมีเบอร์ประหลัด เอาไปคุยประวัติแล้วเดี๋ยวจะจับแม่งให้หมดเลย
Yeah กูลำซ้ำ sound check one two sound พวกกูคุณภาพจะมึงนั่งฟัง ให้เวลาพวกมึงอีก5 วัน ถ้ายังซาพี่บอกว่ากูจะฆ่ามันนะ ลั่นปังแสมึงหน้าพังปังลูกกระสุนไปตกที่บ้านมึงเอาซะบ้านพังเดี๋ยวกูจับมึงตรวจเยี่ยวแบบข้าราชการสัตว์กูท่านอาจารย์แล้วกินตัวมึงเหม็นเปรี้ยวชิบหายเดี๋ยวกูลั่น
สู้กูไม่ได้แม้แต่นิดเดียวไอ้เขวกระจอกไอ้ชั้นต่ำไอ้น้อง ไปไปไกลตีนเว้ยวินร้อย
ว่าแล้วพี่ผมว่าแล้วพี่ต้องแพ้ผมว่าแล้วพี่ต้องแพ้
วินร้อยเว้ย เงินฟรีไอ้ควย